น้องพี่ถวายก่อน
อันนี้อะไรนะเมนูอะไรนะ
ปูหลน ฮิตมากตัวนี้กำลังฮิตมาก
แล้วอันนี้
ปูผัดผงกะหรี่
ทำไมมีปัญหาอะไรกับเมนูปูนักหนาเนี่ย
แล้วก็ข้าวผัดปู
ครับ
หลวงพี่ผมต้องพิสูจน์ว่า เขาบอกว่าปูหลนมันน่าจะเกี่ยวกับปูไหม
นี่โยมปูปูรส ปูรส แล้วมันจะฉันดีไหมเนี่ยพี่หมอต้องฉันจริงเหรอ
แล้วก็อันนี้คือเกาเหลา
เราจะได้ไม่กินเส้นกันใช่ไหม
ถูกต้องอันนี้คือเมนูทุกอย่าง ไม่มีนัยยะนะจ๊ะ
ถ้ามันเกิดอาการขึ้นมาทำไงใครรับผิดชอบประมาณเนี่ย
ไม่รู้หลวงพี่เลย
อ่ะโยมนะในเมื่อมีคนถวายแล้วเนี่ย ก็พระก็ปฏิเสธไม่ได้เนาะเพราะว่ามันจะเป็นการขัดศรัทธานะพี่หมอปลา
ครับ
งั้นฉันเลยนะ
ฉันครับ หลวงพี่ครับอย่าลืมอย่าลืมเมนูนี้ครับ
เดี๋ยว โอ้โหยังมีการยังมีการจี้อีกนะขอขอแต่ข้าวผัดปูไม่ได้เหรอ
เดี๋ยว ไม่ได้ครับเพราะผมอยากให้หลวงพี่ทานปูหลนมากเลยครับ
ตมาตมาแพ้ปู
อืมไม่แพ้หลวงพี่ หลวงพี่ต้องฉันครับปูหลนนะ กราบนมัสการหลวงพี่พระมหาไพวันพระปรริญญาเก้าประโยคนะจ๊ะ หลวงพี่
เอาอีกแล้วนะเอาอีกแล้วแผงแผงมาอีกแล้ว
ผม เอาอาหาร ที่ดังที่สุดตอนนี้มาถวายหลวงพี่
อะไรอ่ะเมนู
ปูหลน เห็นหลวงพี่โพสต์ว่าช่วงนี้งดปูหลนไม่ใช่เหรอ
ไม่กินปูหลนไม่ฉันปูหลนงดรับงดฉันปูหลน
วันนี้ต้องฉันนะครับวันนี้ต้องฉันนะครับ วันนี้ต้องฉันนะครับโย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 เตรียม
ดูโยมดูพี่หมอปลาแกแผงอีกแล้วนะแกเอาปูหลนมาถวายแล้วเดี๋ยวปูหลนไม่ว่ามะพร้าวเอามาทำไม
ก็ มันทุกอย่างมันโดบหมดเลยหลวงพี่แป๊บแป๊บอันนี้ไม่ใช่อาหารทิพย์พอเอาเอาอาหาร เอาอาหารทิพย์มาถวายหลวงพี่นี่นี่นะฮะ พี่เมนูเกี่ยวกับปูทั้งหมดนะครับ เมนูเกี่ยวกับปูทั้งหมดครับ
เขายิ่งมีข่าวมีข่าวกันอยู่คุณก็อะไรของคุณเนี่ยพี่หมอปลา
อันนี้ครับ นี่นะหลวงพี่ คือเมนูเด็ด ปูหลน
โยม ถ้าจะมาศึกไปเนี่ยนะ ก็ ก็บุกบุกสำนักที่ที่เพชรบุรีได้เลยนะโยม
โอ้โหเอ็ง แต่ละคนโอ้โหตายห่า ไม่ใช่กูถ่ายอยู่มึงก็เห็น นี่หลวงพี่ แล้ว
อันนี้อะไร
ข้าวผัดปู ทุกอย่างเกี่ยวกับปูหมดเลย
คุณคุณมีความในใจอะไรกับอาตมาหรือเปล่าพี่หมอปลา
ไม่รู้อะครับและอันนี้คือ
ตั้งแต่มะพร้าวแล้วนะยังไม่เคลียร์นะ
และอันนี้คือ
อะไร
ปูผัดผงกะหรี่ เพราะ ผมดูข่าวไงหลวงพี่
โอ้ยเมนูแต่ละเมนู
อ่าผมดูข่าวหลวงพี่เห็นพระรูปนั้นเขาฉัน ปูหลน แล้วเขาบอกว่ามัน วูบวาบวูบวาบวูบวาบ
โอ้โห
อยากรู้ว่ามันจริงไหม ผมก็ต้องให้พระปรริญญาเก้าพิสูจน์ ก็หลวงพี่บอกผมเองว่าพระพุทธเจ้าสอนว่าไงหลวงพี่สอนผมอ่ะ
ไม่ใช่ พระเนี่ยก็คือพระนะ พระกับหนูลองยาเนี่ยมันคนมันคนละเรื่องกันนะพี่หมอปลา ดูดูโยมนี่ดู
เอาผักมา
ดูแกแกเอาปูหล่นมาถวาย ปฏิเสธได้ไหมเนี่ยพี่หมอ
ไม่ได้คือญาติโยมเขาจะทำบุญหลวงพี่จะเป็นเศษได้ไง
ไม่
อันนี้คือ
มันรู้สึกถึงความไม่ปลอดภัยในตัวเองไงไม่รู้
ขออนุญาตนะครับขออนุญาต อันนี้คือข้าวผัดปูนะข้าวผัดปูนะ
ไม่แล้วถามก่อนที่พี่หมอปลาเอามาให้ฉันเนี่ย ตัวเองได้ลองกินหรือยัง
เอ่อผมไม่ครับเพราะผมกลัวเหมือนกันครับ
ฮะ
เพราะผมกลัวเหมือนกันครับ
กลัวอะไรที่ที่มะพร้าวยังไม่เห็นกลัวเลย
เพราะ เอ่อโยเอาผ้ามาเช็ด มีมีมีทิชชู่ไหมมีทิชชู่ ขอทิชชู่หน่อย
นี่นี่โยมดูดู
นี่แล้วก็เอาจานมาใส่ผัก นี่
ไอทีมะพร้าวยังไม่เห็นกลัวเลยทีปูหลนทำมากลัวนะ
พี่ขอมีดกับแก้วเลยครับมีดกับแก้วเฉาะมะพร้าวครับ วันนี้นะฮะทุกอย่างคือทีเด็ดหมดเลย เราก็อยากรู้ครับต้องให้พระพิ พระภิกษุพิสูจน์ครับ
ดูสโลแกนนะ พระพิสุพิสูจน์นะ เออเอา ไอที่ไอที่เกิดเรื่องมันอยู่ที่ไหนนะพี่หมอ
เอ่อบุรีรัมย์
บุรีรัมย์
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาฉันปูหลนใช่ไหมเพราะว่าคำแรกก็ มันปุ๊บว่าปุ๊บว่าพอสามคำมันเริ่มอร่อยก็ฉันไปเรื่อยจนอดรนทนไม่ได้
ไอ้วูบวาบนี่คืออะไรอาการวูบวาบวูบวาบ
ก็เดี๋ยวให้หลวงพี่พิสูจน์ดิ เดี๋ยวให้หลวงพี่พิสูจน์นะครับว่าอาการวูบวาบของหลวงพี่มันจะรู้สึกยังไงนะครับ โยเกาเหลา แกเกาเหลาเลย
กินเกาเหลาแล้วเดี๋ยวเราไม่กินเส้นกันขึ้นมาทำไง
ไม่มีทางหลวงพี่ เพราะหลวงพี่กับผมไม่มีผลประโยชน์กับใครนะครับ นี่นะครับ เอ่อวันนี้เมนูของเราเด็ดทุกอย่าง แล้วก็
โยมดู ไอเราก็นึกว่ารอนะ เออ นึกว่าจะซื้อแบบอะไรพิซซงพิซซ่าอะไรมาให้เราฉันนะ
และ
แหม
ทีเด็ดนะฮะ ที่ขาดไม่ได้ยุคนี้ก็คือ ไอ้ตองมึงเอ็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 งไม่ต้องเอ็งเอ็งมาถ่ายให้ตอง ที่ขาดไม่ได้ในเมนูครั้งนี้ก็คือ น้ำมะพร้าว ซึ่ง ก็เมนูน้ำมะพร้าวของพี่ก็มีผู้ชายคนหนึ่งอ่ะที่เมียต้องเลิกอ่ะ เพราะแค่กินน้ำมะพร้าวเยอะ วันนี้ต้องให้หลวงพี่พิสูจน์
วัน วันนั้นก็ไปที่สวนแล้วยังไม่พอใจใช่ไหม
ผมไม่เห็นกับตาเพราะวันนี้หลวงพี่จะต้องอยู่กับผมยาวๆใช่ไหม
ไม่เห็นกับตายังไงก็วันนั้นก็นั่งดูดอยู่ในสวนเลย
ก็วันนั้นหลวงพี่ฉันเสร็จหลวงพี่ต้องกลับวัดไง แต่วันนี้หลวงพี่ฉันเสร็จหลวงพี่ต้องเดินทางกับผมต่อไง
พี่หมออยากให้อาตมาสึกก็บอกอาตมาตรงๆก็ได้ ไม่ต้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมีจ่ายครับ
ไม่ไม่
เดี๋ยวผมหามีจ่ายก่อนครับ
ไม่
ได้ได้แค่แค่นี้แค่แค่นี้ก็พอ
โอเคครับโทษครับ
นี่นะฮะ เราเฉาะกันให้เห็นเลยครับ นี่นะครับน้ำมะพร้าวสุดจากไร่หมอปลาเลยนะครับ
ดูดูดูโยมดู
นี่ฮะ เราต้องถวาย พระปรริญญาเก้านะฮะปรริญญาหนึ่งเราก็ไปถวาย
ดู เอาล้างหน้าหน่อยไหม
อยากรู้ว่า หลังจากที่พระมหาไพวันฉันทั้งปูหลน ปูผัดผงกะหรี่และข้าวผัดปูและน้ำมะพร้าวอยากรู้ว่าหลังจากฉันแล้วเป็นยังไงฝากไปติดตามต่อในช่องของ
พระมหาไพวันวรวันโน
เดี๋ยวผมจะจี้ด้วย สำหรับช่องหมอปลาแค่นี้ใครอยากรู้ว่าหลังจากฉันแล้วมันสู้ซ่าสู้ซ่าเหมือนในข่าวหรือเปล่า เดี๋ยวรู้กัน ฝากติดตามช่องพระมหาไพวันด้วยนะครับ น้องพี่ถวายก่อน
อันนี้อะไรนะเมนูอะไรนะ
ปูหลน ฮิตมากตัวนี้กำลังฮิตมาก
แล้วอันนี้
ปูผัดผงกะหรี่
ทำไมมีปัญหาอะไรกับเมนูปูนักหนาเนี่ย
แล้วก็ข้าวผัดปู หลวงพี่ผมต้องพิสูจน์ว่า เขาบอกว่าปูหลนมันน่าจะเกี่ยวกับปูไหม
นี่โยมปูปูรส ปูรส แล้วมันจะฉันดีไหมเนี่ยพี่หมอต้องฉันจริงเหรอ
แล้วก็อันนี้คือเกาเหลา
เราจะได้ไม่กินเส้นกันใช่ไหม
ถูกต้องอันนี้คือเมนูทุกอย่าง ไม่มีนัยยะนะจ๊ะ
เอาแต่ว่าก็ยังดีกว่าผัดคางคกขึ้นวอหน่อยนะ
อ่ะครับตรงนี้ อ้าวหลวงพี่ นี่นี่นี่โอเคจะต้องฉันให้พวกเราดูครับเพื่อพิสูจน์กันนะครับ
ฉันตอนนี้เลยใช่ไหม
ต้องตอนนี้ครับตอนนี้คือเพลนะ
ถ้ามันเกิดอาการขึ้นมาทำไงใครรับผิดชอบต่อมาเนี่ย
ไม่รู้หลวงพี่เลย
อ่ะโยมนะในเมื่อมีคนถวายแล้วเนี่ย ก็พระก็ปฏิเสธไม่ได้เนาะเพราะว่ามันจะเป็นการขัดศรัทธานะพี่หมอปลา
ครับ
งั้นฉันเลยนะ
ฉันครับ หลวงพี่ครับอย่าลืมอย่าลืมเมนูนี้ครับ
เดี๋ยว แหมโอ้โหยังมีการยังมีการจี้อีกนะขอขอแต่ข้าวผัดปูไม่ได้เหรอ
เดี๋ยว ไม่ได้ครับเพราะผมอยากให้หลวงพี่ทานปูหลนมากเลยครับ
ตมาตมาแพ้ปู
อืมไม่แพ้หลวงพี่ หลวงพี่ต้องฉันครับปูหลน หลวงพี่ครับ หลังจากที่หลวงพี่ได้ฉัน ปูหลนไปแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
เดี๋ยวขอถามกลับก่อนได้ไหม
ครับ
คือจงใจแกล้งหรือเปล่าเนี่ยที่เอาปูหลนมาถวายเนี่ย
ผมไม่ได้จงใจแต่ผมเคย หลวงพี่เคยบอกผมว่าทุกอย่างมันต้องพิสูจน์พระพุทธเจ้าบอก
คือใช้หลักนี้เลยใช่ไหม
ใช่
ไม่เชื่อต้องพิสูจน์ใช่ไหม
ใช่นั่นคือสิ่งที่หลวงพี่สอนเองนะ แล้วผมก็มาพิสูจน์เองอะหลวงพี่ผมไม่มีเจตนาอะไรเลยไม่มีเลย
แล้ว แล้ว แล้วเขาอ้างว่าไงนะไอ้ที่เขาอ้างอ่ะเขาอ้างว่ากินแล้วมันช่วยอะไร
ขนลุกขนพอง
ขนลุก
โอ้แบบเริ่มคุมตัวเองไม่ได้
<laughs> เออ
หลวงพี่รู้สึกไหม
ไม่รู้ตอนฉันไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะ รู้สึกอย่างเดียว
ว่า
น้อยไปหน่อย
ตายหลวงนึกว่ารู้รู้สึกอะไร
<laughs> รู้สึกว่าเอามาน้อยไปหน่อยนะเออ
แล้วหลวงพี่ไม่มีความรู้สึกแบบที่ในข่าวแบบผู้ชายคนนั้นกับพูดบ้างเลยหลวงพี่
ไม่ได้รู้สึกละแต่มาว่าสรุปแล้วเนี่ย ไม่ได้เกี่ยวกับปูหลนเลยนะโยมนะ
มันเกี่ยวกับสันดานคนไหมหลวงพี่
<laughs> มันเกี่ยวกับพฤติกรรมตัวเองคืออย่างที่อาตมาภาพพูดอะคืออยากเสพก็ยอมรับตรงๆเฮ้อะทิดเอ้ย
อย่าอ้าง
<laughs> อย่าอย่าไปอ้างปูลงปูหลนสึกไปก็ได้ไม่มีใครว่าอยู่แล้ว
ใช่เพราะว่าถ้าอยู่ในจุดเนี้ยเหมือน
ใช่นะ อืม
ไม่เคยโทษตัวเองโทษแต่คนอื่นนะไอ้ทิศ
อืม
ไอ้ทิศ
<laughs> ที่
ไอ้ทิศขอโทษ ฉันเนี่ยลองแล้วเอาปูหลนมีทั้งเมนูปูหลน
อืม
ข้าวผัดปู ปูผัดผงกะหรี่ให้
อืม
พระประเรียนเก้า ฉันแล้ว สรุปนะหลวงพี่บอกว่าไม่รู้สึกอะไรเลยรู้สึกว่าทำไมเอามาน้อยแค่นั้น
<laughs> อืม <laughs>
นะแม้กระทั่งน้ำมะพร้าว ที่หลายคนเข้าใจและขายดิบขายดีว่า
อืม
ทานแล้วจะเกิดสู้ซุ่งสู้ซ่า
อืม
แค่ดับกระหายใช่ไหมหลวงพี่
<laughs> แต่ว่าต้องขอบคุณอย่างหนึ่งนะมีมีคนฝากมาขอบคุณก็คือแม่ค้าที่ขายปูหลน
ครับ
<laughs> ฝากมาขอบคุณบอกว่าช่วงนี้ปูหลนขายดีมาก
ตายแล้วแม่ค้าเอ้ย
<laughs> เม เมนูนี้ขายดีมาก
เมนูอื่นขายไม่ดี
ขายไม่ดีเพราะว่ามันมีกระแสไง
อ๋อ
สรุปคือไม่เกี่ยวพี่หมอปลาแล้วเขาบอกว่าเหมือนว่าเขาโดนของอะไรอย่างงี้พี่หมอปลาเชื่อไหมเขาโดนของ
ผมไม่เชื่อครับเขาบอกว่าผู้หญิงคนนั้นมีการเอายาปลุกเซ็กใส่ไป
เหรอ อืม
ผมว่านั่นคือข้ออ้างเพื่อให้มองว่าตัวเองอ่ะคือเป็นคนถูกไม่ใช่คนผิด
ว่าผู้บริสุทธิ์โดนกลั่นแกล้งนี่เหรอ
และผมถามกลับว่า แล้ว ถ้าคุณมีอะไรกับเขาไปครั้งหนึ่งแล้วอ่ะ
อืมอ๋อมีมีก่อนแล้วด้วย
มันไม่มี มันไม่มีกันครั้งเดียวเนี่ยมันมีกันตั้งหลายครั้งไม่ใช่เหรอ
อืม
ฮะ และครั้งต่อไป ขอโทษ คุณกินอะไรเลยจ้ะกินตับเหรอตับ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 เหรอ
<laughs> อันนี้ <laughs> ไม่อยากพูดเลย อ่า ไอเรื่องปูหลนก็ช่างปูหลนไปเถอะนะเพราะว่าแกสึกไปแล้วแต่ทิศแต่ทิศปูหลนนะเรียกแกว่าทิศปูหลน
แต่ผมว่าทิศปูหลนสรุปนะไม่ได้กินปูหลนหรอกพี่กินตับ
<laughs> ทีนี้สึกไปแล้วอยากกี่หลนก็ได้ใช่ไหม
ใช่คุณจัดหนักไปเลยทีนี้มันจะไม่มัวหมองกับศาสนาด้วย นะครับพอผมฟังข่าวแล้วผมก็อีกกระเอียนว่าอะไรทำเองไปโทษคนอื่นเขา
เดี๋ยวนี้มันมีอะไรอ้างแปลกๆเนาะพอทำแล้วก็อ้างแปลกๆอ้างเมนูอาหารเนี่ยนะ
ใช่ครับคือโทษคนอื่นเก่งอย่างเดียวคือโทษคนอื่นผู้ชายคนนี้
เดี๋ยว ถามจริงเนี่ยไปว่าเขาเงี้ยได้ลองกินได้ยังลองกินปูหลนยัง
อ่าผมไม่เคยลองหรอกพี่แต่
<laughs> เดี๋ยวได้ข่าวว่าซื้อปูมาแล้วปูเน่าเหรอ
คือประเด็นอันเนี้ยผมอะตั้งใจไปซื้อปูที่ห้างหนึ่ง
<laughs>
ซื้อมาสี่ตัวใหญ่มากเลยนะสี่ตัวนี่ตกสองโลนะตัวละครึ่งโล
เออ อืมอืม โอ้
ปรากฏว่าผมก็ตำเรียบร้อยแล้วจะทำเมนูนี่แหละครับปรากฏว่าพอเปิดปั๊บเหม็นมาก ก็เลยต้องมาเอาที่ร้านพี่นันร้านตามใจทุ่งโพเทืองมาถวายหลวงพี่
<laughs> อืม <laughs> เออ
แต่ผมบอกกันว่าพี่นันผมขอเมนูปูทั้งหมดนะ ต้องพิสูจน์ปูทั้งหมด
<laughs> เดี๋ยว ปูหลนเนี่ยพอรับได้นะแต่ปูผัดผงกะหรี่เนี่ย <laughs> อันนี้อันนี้เมนูนี้ทำไมมันดูชื่อมันดูรุนแรงจังเลยปูผัดผงกะหรี่
ไม่หลวงพี่ผมเน้นเมนูปูไง
อ๋อเน้นเมนูปู
คือส่วนมากคือปูส่วนมากที่เราไป อ่าทานเราเห็นเนี่ยก็คือพวกเมนูปูผัดผงกะหรี่ข้าวผัดปูหลนปูก็มีแค่นี้หลวงพี่
อืม อืม
แกง พวกนี้มันแทบไม่มีนะแต่มันก็มีแต่ไม่มีอยู่ในเอ่อชื่อร้านอาหารเขาหลวงพี่
อืม อืม
ก็มันไม่มีนัยยะหรอกแค่อยากให้หลวงพี่ทดสอบและทดลองว่าสรุป
พิสูจน์
ปูหลนมันทำให้สู้ซ่าจริงไหม
ก็คือฝากไปถึงพระรูปอื่นด้วยนะครับทีหลังก็ไม่ต้องอ้างปูหล่นแล้วเพราะว่าผมผมลองแล้ว <laughs> ปรากฏว่า ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนะขึ้นรถพี่หมอปลามารู้สึกอย่างเดียวเลย ง่วงนะฮะ
หลวงพี่ครับ
<laughs> ฉันเอง
หลวงพี่แล้วแล้วถ้าเขาหน้าเขาบอกว่าเขาฉันต้มยำช้างกับผัดแมวดำหลวงพี่ต้องลองได้ไหมเนี่ย
<laughs> ไม่ได้แมวดำฉันกินไม่ได้สัตว์ใหญ่
<laughs> ผมกลัวมากเลยเนี่ยเออ
<laughs> ไออาตมาลองอ่ะไม่เท่าไหร่หรอกคำถามคือพี่หมอปลาไปบ้าจี้ตามเขาทำไม
คุณ ถ้าผม
<laughs>
ถ้าเขาบอกว่าเนี่ยผมกินเมนูต้มยำช้างกับผัดเผ็ดแมวดำ
เออ
แล้วหลวงพี่ต้องทดลองเลยผมจะหาช้างกับแมวดำที่ไหนเนี่ย
<laughs> พี่หมอปลาต้องเอามาให้ฉันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็พี่หมอปลาก่อนก่อนจบคลิปถามอะไรหน่อยได้ไหมแอบถาม
ถามว่า
เอ๊ะได้ข่าวว่าเดี๋ยวจะไปออกรายการเจอใคร
อ๋อเดี๋ยวผมจะไปเจอ สาวกของท่านพระศรี
<laughs> เดี๋ยวทำไมต้องทำเสียงแบบนี้อ่ะ
องค์ลง
อ๋อองค์องค์องค์ลงต้องเสียงงี้
ตอนนี้ คือแม่ของ เขาอ้างว่าเป็นแม่ของพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์
โอ้โห
ท่านได้ลงมา
โอ้โห
และอยากจะฝากถึงลูกศิษย์แม่ว่า ลูกศิษย์แม่ทั้งหลายทำไมลูกได้โง่ขนาดนี้แม่กำลังหลอกลวงลูกศิษย์อยู่ แต่ตอนนี้แม่ค่อนข้างอยู่ลำบาก
เออ
เพราะนักข่าวมันฉลาดฝ่าแม่ แม่จะหาแดกยาก
เนี่ยลบหลู่อีกแล้วเขาบอกอุ้ยบอกถึงว่าว่าเป็นแม่พระพุทธเจ้าเลยเหรอ
ใช่หลวงพี่
อวดอุตริขนาดนั้นเลยเหรอ
เออเขาบอกว่าเขาคือแม่พระพุทธเจ้าทั้งห้า
แม่พระพุทธเจ้าท่านปรินิพพานไปแล้วนะ
รวม รวมไปทั้งห้าทั้งห้าองค์
โอ้รวมห้าเลย
ทั้งห้าหลวงพี่
ฝากอะไรถึงหน่อยที่จะมาไม่อยากด่าเลย
อยากจะฝากว่า มึงแดกยาให้ตรงตามที่แพทย์บอกด้วยนะ จะไม่ต้องมาบ้ากว่านี้
โอเคฝากไว้แค่นี้นะโยมนะเดี๋ยวพร
อธิบายไงเหมือนแบบเหมือนมีอะไรคา
เอาแล้ว
ใน
เอาแล้ว
ในหลอดลมในปอด
มีพี่หมอปลาสาขาสองแล้ว
ดึงออกมาได้
เนี่ย เนี่ยพี่หมอปลาอ้วกเหมือนกันเลยเนี่ยยังไงอะ
อันนี้ก็อ้วกแห้งๆไงหมอพี่
<laughs>
เนี่ย
นะฮะที่มีการ
เนี่ยเขาเรียกอุปทาน
ช่วง หัวค่ำที่ผ่านมา
อุปทาน
คาดว่าน่าจะ
มีเปิดกงเปิดกรรมกันด้วยนะ
หรือว่าสวมเขาบอกว่าเป็นการสวมไม่ใช่
ระลึกชาติได้หรอพี่
เข้าไปดูใกล้ก็ได้
เดี๋ยวดูดูนี่นี่คนนี้ใครอ่ะ
ไม่ใช่ร่างทรงเนี่ยมีการเสียงเปลี่ยนนะฮะ
เนี่ยเสียงเปลี่ยนเขาไม่ใช่ร่างทรง เดี๋ยวให้คุณฟัง
โสสีโสสีโสสีเสด็จแม่อย่าค่ะ
เสด็จแม่
นี้ เราอายาสิทธิอายธรรมและอัครสาวกของลูกแล้วก็นักข่าวต้องการจะรู้เรื่องว่า พ่อ ลูกได้ประกาศตนเป็นศาสดาแล้วในฐานะที่หน้าที่แม่เป็นแม่ของพระเจ้าทั้งห้าพระองค์เนี่ย ให้แม่ยืนยันกับนักข่าวว่า
แม่หรือเมีย
นี้เนี่ย เขาบอกว่ายังอีกห้าพันปีถึงจะยุคภาษีไม่ตายแปดหมื่นปีแม่ช่วยยืนยัน
แล้วเราพวกเจ้า มีความเชื่อกันไหม
เสียงแห้งทันที
ทำไมต้องเสียงแบบนั้น
เราทำตาแข็งด้วยนะแบบ ซี จี
ดูหนังเยอะ
พวกเจ้านี่ช่างโง่เขาเบาปัญญากันแท้ มี
โง่เขาเบาปัญญา
ก็พี่อย่าชี้ไปที่ผมนี่
อ๋อนี่นี่ดูนี่อ่ะ
แม่อธิบายยืนยันขึ้นหน่อยแม่เพราะปัญญามนุษย์ยุคนี้เนี่ยผมพูดเองเขาก็ไม่ค่อยจะฟังเขา
โยมโยมดูคนที่อ้างตัวว่าเป็นแม่ของพระพุทธเจ้านะ
เป็นแม่ของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เนี่ย ทั้งห้าพระองค์เนี่ย ยืนยัน
เพราะว่าจริงๆมันยังมาไม่ถึงช่วงเวลาที่อาจจะมีพระอริยเมตไตรเกิดขึ้นแต่ว่ามาเร็วกว่านั้นมันคืออะไรอ่ะ
เมื่อองค์โคตโม ได้เข้าสู่นิพพานไป ล่วงไปกี่ปีมนุษย์แล้ว
ปี สองพันหกร้อยปี
องค์โคตโม เป็นผู้ยังรู้แจ้ง ทั้งสามแดนโลก
อมฮอนก่อนไหมเจ๊
องค์โคตโมได้กล่าวไว้ว่า หลังยุคกึ่งหนึ่งเมื่อข้าจากไป จักมี องค์พุทธองค์ใหม่อุบัติขึ้นใช่ดอกหรือ
แม่ผมถามหน่อยแม่มาแบบนี้ช่วยเวลาสั้นๆนะแม่แม่สามารถแสดงอะไรที่ให้เราได้เห็นบ้างไหมฮะ เรื่องของกระแสจิตที่แม่บอกว่ามีคลื่นไฟฟ้าต่างๆทำให้ไฟกระพริบหรืออะไรอย่างนี้ได้บ้างไหมฮะ
มนุษย์ขี้เหม็นเอ้ยอย่าเอาโลกโลกมาพูดเลย
มนุษย์มนุษย์ขี้เหม็นเออ
ไม่จัก
เขาอยู่กับท่านไอ้นี่ไม่ได้นะหลวงพี่อะไรที่เราไปอันนั้นเขา
กิเลส
ขี้หอมอันนั้นขี้หอมขี้หอมอันนี้ขี้เหม็นไม่ได้
อยู่เหนือโลกธาตุพวกนี้แล้ว ไม่จักทำเช่นนั้นดอก
แม่จะพูดยังไงสำหรับคนที่เขาบอกว่ายังไม่ถึงเวลาไม่เชื่ออะไรแม่
คือ ไอ้สำนวนเหมือน เหมือนกับหนังโบราณมีคำว่าดงว่าดอก
ทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไป เมื่อสิ่งหนึ่งดับไปต้องมีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นอย่างเสมอ
จุดประสงค์ที่มาเพราะอะไรแม่
ปฏิญาณเนี่ย ปฏิ
เ
ไม่ใช่ไม่ใช่แม่
อ๋อแม่
แม่ของพระพุทธเจ้า
แม่ของ
แม่ของพระเจ้าทั้งหมดคือแม่ชื่อแม่ปทุมเขาเรียกแม่กับกาขาวนะคนที่แต่ว่าคือแม่ปทุมมาวตี
ทำไม
แม่ปทุม มันนึกว่ามันมันอยากพูดอะไรมันพูดไปเรื่อยเลยนะชื่ออะไร
คือเหมือน การไม่รู้จะหลอกคนยังไงอ่ะแต่ไอคนที่เข้าไปปฏิบัติธรรมหลวงพี่ผมก็งงว่า
เออ
มึงเอาสมองอะไรคิด ว่าลืมไป พวกลูกศิษย์หน้าโง่ทั้งหลาย ลูกศิษย์เชื่อแม่เลยลูก
ถ้าโดนฟ้องไม่หานนะ
หลวงพี่ ผมไม่ได้เอ่ยชื่อใคร ตอนนี้แม่มาลงล่างหมอปลา หลวงพี่อย่าลบหลู่
หลวงพี่น้ำฟ้า ขอฮอนสักเม็ด กินฮอนก่อนไหมกินฮอนก่อนไหม เสียงเป็นไรเสียงเป็นไร
ท่านไพวัน ท่านเป็นถึงปะเรียนเก้าท่านอย่ามาลบหลู่องค์แม่นะ
องค์องค์แม่แสดงปาฏิหาริย์ให้อาตมาดูสักหน่อยได้ไหมองค์แม่
องค์แม่ต้องมีผู้ชายถึงแม่จะแสดงปาฏิหาริย์
What? What the